ใช่ไหมมันต้องดันนะ ขึ้นไหม ต้องขึ้นนะ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม LIMBO EP2 แล้ว ไปเพื่อเป็นการเสียเวลา โหลด chapter มาเลย เอ๊ะ <sighs> นี่กูได้วิ่งหนีอีกแล้วเหรอ งั้นตัดภาพเลยแล้วกัน จุ๊บ โอเค เรากลับมาอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> ไปเพื่อเป็นการเสียเวลา สำหรับช่องนี้แล้วก็เล่นจิ ว้าย อะไรวะเนี่ย เพิ่งจะขี้โม้ไปเมื่อกี้ <laughs> ไป น้อยแน่ ไม่ได้แฮะ มันต้องมีอะไรแถวๆนี้แน่เลย เฮ้ย เฮ้ย เอา โอ้ พอเข้าใจละ มาเน่ อุ้ย อาจจะต้องดันมันนะ ตามความคิดนะ น้อยแน่ตกใจนึกว่ามาเป็นตัว <laughs> กูก็วิ่งก่อนเลย ใช่ไหมมันต้องดันนะ ไม่ดันเหรอ ตามความคิดมันต้องดันอะนะ มานี่ มานี่สิ นี่ไง โอ้โห โอ้โห นึกว่าใช้เท้าสิ <laughs> เห็นแค่ขากูก็ตกใจแล้ว แม่ นี่แหละคนเรามักจะกลัวไปก่อน ฮึบ นี่ ฮึบ เกมที่ใช้หัวมาก อีกาเหรอ มันต้องล่วงแน่ๆ ล่วงไหม ไม่ล่วงเหรอ ฉันเนี่ยนะเดาผิด ชึบที่สูงขึ้นเป็นที่ที่ปลอดภัยน่าจะไปทางอีกาด้วยนะ ฮึบ เย้ย อ๋อ อ๋อ โอเค อันนี้ฟุก <laughs> นึกว่าช่วยเพื่อนสิ เดี๋ยวมันช่วยได้ปะ ไม่อะ คนเดียวดีกว่า สายโซโล่ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมไม่ให้โดดเหยียบนะ อุ้ย ไอ้ โอ้ย เกือบแล้ว เกือบไม่รอด ยังอีกนาน ยังอีกนาน แหม โดดลงไปแย่แน่เลย อะไร โยนหนีมีทำไม หรือจะเอาฮะ อาจจะต้องใช้ประโยชน์จาก นี่ เล่นเกมเราก็ต้องมีการเรียนรู้กันบ้าง ไหลลงไปเลย นั่นไง ก็ไม่ได้โง่เสมอไปหรอกนะ เฮ้ย นอนเหรอ มีขาวๆได้ ยะ ไม่เหยียบด้วยกัน <laughs> เพื่อความไม่ประมาท อึ๊บ เฮ้ย มีลูก เห็นมีเงาคนตรงนู้น ฮันนา อะไรล่ะนี้ เชีย อ้าว แล้วตรงนี้จะทำอย่างไรดีล่ะดิ คิด แต่คิดแล้วก็สงสัย หรือต้องเหยียบตรงกลางอะ โอ้ เอาละครับ มันอาจจะหลอกเราก็ได้ เมื่อกี้เหยียบตรงกลางไง รอบนี้เหยียบริม นั่นไง นั่นไง <laughs> การเรียนรู้ เฮ้ย อย่ายิงนะ อุ้ย เอา เฮ้ย อย่า <laughs> การเรียนรู้ มันจะเดินตามมาจริงเหรอ ฮึบ เอาละ ไอ้ยะ เหยียบมันเลย เออ ฮึบ เฮ้ย นี่ นี่ ยะเอ้ย เป็นไงล่ะ เราเองก็โหดเหมือนกันตอนนี้อ่ะ <laughs> โอ้ ฮึบ ทำไมเราไม่มีอาวุธเลยอ่ะ เอาล่ะ ลง โดดไปได้ไหม เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย สายสำรวจอยู่แล้วเราอ่ะ เอ๊ะ ไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ฮึบ ตรงนี้มีรถ มีที่จับ มีเชือก เอ้ย เอามาทำอะไร ตรงนี้ด้วย เย้ย เอาทีนี้เราปล่อยมือ เดี๋ยว ขอลองดูก่อน มันได้ทำอะไร เหมือนตรงนี้จะแข่งกับเวลาหรือยังไงสักอย่างเลย เย้ย เอา ตายแบบโง่ๆอีกแล้ว เดี๋ยวนะ รถเหรอ รถมันเอามาทำอะไร มันต้องมีทำอะไรกับรถแน่ๆ อ๋อนี่ไงอ๋อเข้าใจละ โอเค เพิ่มระยะเวลาเพิ่มขึ้น โอเคความฉลาดเกิดขึ้นมาแล้ว โอ้ยไม่ถึงว่ะ อะไรวะ เนี่ยแข่งกับเวลาเนี่ยไม่ชอบเลยเนี่ย เดี๋ยวเร็วเฮ้ยน่าจะขออีกสัก10 วิจะดีมากเลยนะไม่ทันละ ไปเถอะ <laughs> นี่ไอ้ปล่อยทำไมเรา โอ้ย เมืองนี้นะ ว้ายอย่าติดแย่ กูกล้ามาได้ละ save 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 ได้ไหม ได้เด็ เฮ้ย ทำอะไรได้ไหมโอ้ย ขอยายเจอด่านหนึ่งอย่างเมื่อกี้อีกนะ ฉันไม่ค่อยไว้ใจตัวหนอนนี่เลย เฮ้ยโดนหนอนเจาะหัวอะไรตายเด้อ เอา เฮ้ย ไม่นะ ดันไว้ก่อนไม่รู้มันให้ดันอะไร เฮ้ยเดินไปไหน เฮ้ยเดินไปไหน แสดงว่าต้องเดินถอยหลังกันสินะ อะไรเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นี่ ไม่โดนได้ไหม พยา เอ้ยมาบังคับโดนเว้ย หรือมันจะมีระยะเวลา โอ้ย นี่หลุดแล้ว อ๋อ ถ้าโจรตัวนี้ต้องหาอะไรมา เฮ้ย เห็นปุ่มอะไรไม่ได้ เฮ้ย ชอบกด ดันได้อย่างเดียว ดันได้ทางนี้อย่างเดียว เดี๋ยวอาจจะมีประเด็น นั่นกบหรือนกล่ะนะ เพราะไม่ใช่มีหินหรืออะไรหล่นลงมานะ เหมือนต้องมีอะไร ลากมาทางนี้ มาสำรวจกัน ย่าแสดงว่าต้องมีสวิตช์อะไรแถวๆนี้ โอเค เดี๋ยวขอเดินตรงไปก่อนนะ ตรงนี้มีทางล่า ไม่มีอะไร เฮ้ย แสดงว่าต้องมีหินหรืออะไรตรงนี้แน่เลย อ้าว เฮ้ย อย่า มันต้องให้หล่นหรือเปล่า นี่ไง เราต้องล่อมันแน่เลย นี่ไง โอ้โหอัจฉริยะ โอเค นี่แก <laughs> แกเป็นตัวงี้นี่เอง เอาล่ะ ที่เหลือก็แค่ดึงตรงนี้สินะ น่าจะใช่นะ อ๋อ เป็นท่อน้ำ โอ้ ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกนะ <laughs> โอเค go อ้าว ทำไมไม่ไปอ่ะ อ้าว ทำไมไม่ไปล่ะ ไม่ขยับอ่ะ โอ้ย โอ้ย ลุงนี่น่าจะเชื่อน้องนะ ถือลูกซอง แล้วก็ไปไล่ยิงคนดีกว่า <laughs> เออ นี่ถึงแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่คิดเลยว่าเกมที่ใช้สมองมันจะไม่เหมาะกับเราขนาดนี้ โดดได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้วะ อะ ถ้ามันเกาะได้แสดงว่าโดดไม่ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดันกล้องอีกแล้ว เกม Inside ดูง่ายขึ้นมาเลยอะ <laughs> อันนี้เหรอ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> ไม่น่าซนเลยอะ แค่อยากจะรู้มันคืออะไร กดปุ๊บน้ำขึ้นใช่ไหม น้ำขึ้นเหรอ แต่ตรงนี้มีสะพานนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เช็คเอา ปึ๊บ เช็คซิ ตรงนู้นต้องมีอะไรแน่ๆเลย ปิดเพื่อ อ๋อ ต้องทำน้ำให้สูง อ๋อเข้าใจละ โอเคเข้าใจละ นี่ อันเนี้ยต้องมาอยู่ตรงนู้น เพราะเราขึ้นไปไม่ได้ เอาละต้องเรียงเหลี่ยมให้ดีๆหน่อย นี่ โอเค น่าจะตรงนะ ไกลมากก็ไม่ดีเดี๋ยววิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทันอยู่แล้วล่ะ เอาละ ปึ๊บ นี่ เอาละครับ เขาจะกระโดดถึงหรือไม่เดี๋ยวเขาจะหัวจิ้มเหล็กตายก่อนเหล็กหรือหินวะน่ะ เฮ้ยนี่โอ้โห มีหรือจะตาย ขึ้นไหม ต้องขึ้นนะ ตึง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  เฮ้ย <laughs> ขึ้นมาเจ้าทางไม้ขึ้นมาสิ <laughs> โอ้ย มันโง่งี้นะ โอเค ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ตาย แค่กระโดดเหรอ จริงปะเนี่ย อ๋อโอเคขึ้นดีสูไว้ก่อน เดี๋ยวขอเช็คสิตรงนี้มีไม้เหรอ เสียวหักจังเลย หักไหมไม่หักแสดงว่าต้องมีข้างล่างอะไรอีกแน่ ลง นี่มึงยังไม่กี่ด่านเฮ้ยมึงจะไม่ให้กูคิดก่อนเลยเหรอ มึงนี่ก็ใจร้ายจริงๆเลยเหตุตายเด้อ โอ้ยมันต้องให้ลูกนี้มันลอยออกมา เฮ้ย สวัสดีเราทหารกล้าเอื้อยืนตาย เฮ้ยไปด้วยกันได้ไหม ผัก <laughs> ไม่ได้แฮะ ไอเนี่ยต้องพุ่งไป ดันทางนู้น ลูกโป่งอ่ะ เออทำไมกูไม่ดันเองวะ <laughs> เออนั่นสิเนาะ นี่มันแนวขี้เกียจดิ <laughs> เล่นเกมแบบขี้เกียจดีว่ะไม่ทำอะไรเลยเอาวะ ดัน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 โอเค นี่ พอดีเดะเลย ไปทำไปคิดไป เอ๊ะ มันพอดีเหรอโอเคโอเคยังพอดีอยู่ จ้าแล้วเราก็จะไปกับมัน พุ่งไปเลย นี่ฉลาดขึ้นมาทันที เฮ้ย นี่แค่ด่าน3นะ <laughs> ต่อจาก EP ที่แล้วเนี่ย ไม่ไปไหน EP ที่แล้วนี่ยังเก่งเลยตายเด้อ EP นี้ไม่ไหวจริงๆไงตาย น้ำอีกแล้วเหรอ ดันไม่ได้ ส่วนสูงไม่ถึง เอา เช็คสิ อ๋อโอเค ครึ่งครึ่งเหรอไม่ถึงแน่นอน มันพอดีนี่หว่าลืมไป เฮ้ยอาจจะถึง นี่ถึงอยู่ อันนี้ทำอะไรเช็คสิ อุ้ย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ถึงกับตาย โอเค เฮ้ยนี่ไงมีหนอนอีกแล้ว เฮ้ยโดดข้าม เฮ้ยจะโดนมันจิ้มหัวอีกแล้วเหรอเนี่ย จะโดนไหม จิ้มไหม ไอ้ทำไมต้องเดินทางนี้ด้วยอ่ะ เอาใจยากจริงๆเลยแฮะ เฮ้ย ขึ้นเอ้ยทำไมไม่ได้ เราต้องอยู่ฝั่งนู้นน่ะเพื่อจะดัน แต่ทำยังไงถึงจะอยู่ฝั่งอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอ้าไม่ทัน เอ้ย มันจะเก่งเกินไปแล้วนะนี่ AI วะเนี่ย โอเค เพื่อความไม่ประมาท อ่ะดันเต็มที่เลย ไม่ใช่ทีนี้มึงดันเก่งนะ หลุดสิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันโดดได้ด้วย <laughs> กูกดปุ่มกระโดดมันโดดได้ด้วยแฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เดี๋ยวอ๋อมันแพ้แสงเหรอ ใช่เหรอ ใช่ปะ เฮ้ยเมื่อกี้กูทำได้ยังไงนี่ ขอยืนอย่างนี้อีกนานเลยได้ไหม น่าจะไม่ work แฮะ อึ๊บ ลงล่างเนี่ย <laughs> ได้ โอ้โห ตรงนี้อีกแล้วเหรอ เช็คสิ มันมีทาง เองก็รีบกระโดดจังเลยนะ อึ๊บ ไปไหนแล้วนะ เอ้ย ขึ้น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  ขึ้นก่อน ว่าแต่จะขึ้นไปไหนแล้วทีนี้ ลังเลจัง เฮ้ยหรือว่าขึ้นไปหยิบ กล่อง หรือเปล่า หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงพูดถึงกล่องมาเลย แล้วกูจะไปยังไงล่ะ แสดงว่าต้องขึ้นไปรับแสงแดดก่อน อ๋อ เนี่ยเหรอ พอโดนแสงแดดปุ๊บมันเปลี่ยนเส้นทางแสดงว่ากูต้องไปทางนู้นเพื่อเปลี่ยนเส้นทางอีกรอบนึง โอ้ย ไปยุ่งยากอีกเลยแฮะ มีทำไมเนี่ยนอนเนี่ย เฮ้ย อึ๊บ ไปจะไปก็ไป เอาไปเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง ไปแล้ว อ๋อถ้าโดนแดดแล้วเราจะเปลี่ยนเส้นทางจำไว้ กล่องมายัง เร็วๆหน่อย ถ้ากระโดดไปแล้วมันจะนี่เลยหรือเปล่ามันจะเดินเลยหรือเปล่ากลัวรอให้มันสิ้นสุดน้ำก่อนแล้วกันอย่าใจร้อน รอให้มันเลยเข็มเนี่ย โอเค เฮ้ยโอเค กัดเลยเออดีมาก เฮ้ยนายเป็นคนดีเหรอนี่